อาจจะฟังข่าวฟังข่าวอย่างฟังจากข่อยแค่นั้นฐานะยังเป็นพ่อแม่ครับ แต่บ่ได้กลับไปเป็นผัวเมียเราเป็นเพื่อนกัน รบกวนเบ้าให้มันชัดเจน
ชัดเจนนะยังครับ บ่ได้เป็นผัวเมีย เป็นพ่อกับแม่ของลูกซื่อๆครับ คือเด่นชัดเนาะครับเดินหน้าแล้วบ่มีถอยลุยลูกเดียว ลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นครับเฮ็ดแล้ว ถ้าหากคิดว่าเฮามีความสุขเฮ็ดโลดครับ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดมีความสุขมาโดนแล้วเนาะ เฮาปล่อยให้เฮาทุกข์คักทุกข์แน่แหม เก็บไว้หั่นจน สุดท้าย มันก็ระเบิดออกมา ผู้ใดที่กำลังคิดอยู่นะครับอย่าใส่หาเฮ็ดซะ มันเป็นครอบเป็นครัวมาแล้วนะครับ อย่าสมาหาแยกทางของเพิ่น เฮานะ ถ้ามันบ่ทันมีมันไปหาหม้องใหม่ได้ครับ ถ้าบ่มีหลายจริงๆก็แล่นเข้ากรุงเทพอย่าคาวพู้นครับมันบ่อึดดอก นำ Twitter นี่นะไปหาเบิ่งเอาโลดมักแบบใด บ่ได้ยุยงส่งเสริมให้ไป เฮ็ดสิ่งบ่ดีเด้อครับ แต่ว่าอย่าใส่เฮ็ดให้คนอื่น มันแตกแยกกันมันบ่ดีครับ เป็นบาปเป็นกรรม ทุกคนก็ฮู้เอง ฮู้ดีอยู่ดอก แต่บางเทื่อก็สิว่ามันห้ามบ่ได้มันเป็นจั่งสิห้ามบ่ได้ตัวเจ้าของครับ อยู่ที่ตัวเฮาเองครับสิเฮ็ดทางนั้น บ่ต้องว่าอันอื่นมายั่วมาย่วนหยังหรอก ยั่วบ่ยั่วนะ แม่นมายั่วหยังอะถ้าเฮาบ่สนใจมันก็บ่เป็นหยังครับ แม่นสิย่างถอดเสื้อผ้ามาบ่เอาก็ได้ครับ มันอยู่ที่เฮาทั้งนั้นครับ คิดเอาครับบาดนี้ นี่คือสิ่งที่เพิ่นเว้าออกมาอย่างชัดเจนครับ แม่นเพิ่นสิ เฮ็ดมาทำท่านั้นท่านี้ไปเพื่อลดกระแสต่างๆก็ตามนะครับ มันก็เพิ่นก็เฮ็ดได้ครับพอโดดโดนบีบบังคับ หลายทางเลยครับ ทั้ง เอฟ ซี ทั้งคนอยู่ไกลๆเองนะ อืม บ่เฮ็ดจั่งซั้นมันสิแตกจั่งซั้นจั่งซี้มันมีผลกระทบอย่าง รุนแรงหลายอย่าง อยู่บ่ไหวเด้อครับทนบ่ได้จ้ะ ก็เบิ่งคราวเดียวเด้อครับคนน่ะ เลิกจ้างอีหลีเด้ครับ คนอยากไปเบิ่งผู้ใหญ่บ้านก็หลายครับของโตเกียวมิวสิกนี่เอา นั่นล่ะครับต้องขาดเราไปเบิ่งเปียงนะ มันก็คือหมอลำซิ่งธรรมดานั่นนะครับ อืม พี่น้องก็เบิ่งดิกันจ้างไสก็ได้ติ ซึ่งที่เราไปมันก็แตกต่างกับแหวกแนวมันค่อนข้างที่ใหญ่เติบโตเลยเด้ครับนั่น บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ มันแทบสิเกือบเป็นหมอลำหมู่หมอลำคณะใหญ่ลำเพลินได้ครับ ซึ่งมันแค่บ่ได้แสดงลำเรื่องต่อก่อนส่วนมากก็สิเป็นเพลงเพื่อให้มันแนวเต้นแนวแดนไปครับ นี่ครับ คือสิ่งที่แหวกแนวออกไป ซึ่งผู้ใหญ่บ้านเราก็เห็นศิลปินที่ปั้นขึ้นมาหลายคนครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ผมบอกเลยว่าแม่นบ่โดนนะครูชินจอกชินจังนี่ ไปเบิดครับ บ่เหลือดอก บางทีมันบ่ผู้ใดรับได้เลยครับเด้อ มันผมอยู่หั่นผมก็รับบ่ได้ แฮงไปนำกันแฮงอันนี้นำกันมาเนาะ มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เห็นอยู่กันตามตอกตามตาอยู่เนาะโอ้ย อย่าหาเฮ็ดหาทำครับ สิ่งไหนสิให้ลูกน้องเห็นสิ่งบ่ดีอย่าใส่เฮ็ดครับ อย่าสว่าเขาบ่เว้าเด้อครับเขาไปเว้าครับเขาเว้าในกลุ่มของเขานั่นล่ะ เขาก็สิว่าเบิ่งแหน่ อืมไปนั่งเฝ้ากันอยู่หั่น พู้นนัดกันไปกินหั่นกินนี่อยู่หั่น เว้าครับเขาฮู้เบิด แต่เขาเว้าในกลุ่มเฉพาะของเขาเขาบ่อยากเอามาเปิดเผยดอก มันเป็นเรื่องส่วนตัว แล้วก็เรื่องบ่ดีพร้อม แต่เรื่องดีเนี่ยโอ้ยเขามาเว้าเบิดแล้วล่ะครับ เบิ่งเพิ่นฮักกันแพงกันฮักไปนำกันโอ้ยใจแม่นดีใจนำเพิ่น ถ้าเป็นจั่งซั้นนะครับ มันจั่งสิแม่น นี่ไปกับผู้อื่นเนาะบ่แม่นผัวเมียเนาะโอ้ คนก็มองทางนั้นล่ะครับ แล้วก็คนเขาก็เบิ่งออก อืม บ่ต้องดีใจดอกสนับสนุนหรอกครับแนวจั่งซี้ สนับสนุนคนที่ เฮ็ดให้ครอบครัวตัวเจ้าของพู้นครับ ดีขึ้นพู้น ฮักครอบครัวพู้น นั่นล่ะครับ มันแฮ่งสิเจริญไปหน้าครับ แม่นหยังกระแสเด้อครับ หรือว่า เอฟ ซี นี่ผมบอกเลยครั้งนี้ก็ถือว่ามีการ แบ่ง หลายเติบเด้ เห็นความแตกต่างครับ ผู้ ชอบใจผู้ใหญ่บ้านที่เราตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วครับสิบ่ยอมกลับไปนี่ มีแต่บอกให้สู้ต่ออย่างเดียวครับ อย่าสิให้กลับไปเลย ถ้ากลับไปได้ ก็มีโอกาสที่สิเห็นอีกคือเก่าครับ คนเคยเฮ็ดหยังไว้นะครับ มันก็อาจสิเป็นไปได้อีก หรืออาจสิบ่เป็นเลยก็ได้ แต่ว่ามันไว้ใจบ่ได้หรอกครับซุมื้อนี้ คนเฮามันจิตใจมัน บ่คือเก่าแล้ว บ่ค่อยมีศีลธรรม บ่ฮู้แล้วครับว่ามันแม่นอีหยังถูกผิด หรือสิฮู้แต่ว่า แฮ่งห้ามแฮ่งเฮ็ด อยู่หั้นบอกเลยว่ามีคนห้ามอยู่ดอกครับ คนใกล้ชิดคนสนิทก็อาจสิมีห้าม แต่ว่าคนมันบ่ฟังครับ ดึงดัน สิสานต่อเนาะครับความสัมพันธ์ นั่นล่ะครับ สานหลาย มันก็เจอจั่งซี้ล่ะครับ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ดตั้งแต่ที่แรกมันดีแล้วครับ ป่านนี้มันจบไปแล้ว บ่ได้มาเว้ายืดยาว บ่ต้องมาโน่นไปขอร้องถึงอุดรอุดร ไปโพสต์ไปกอดกันกอดนั่นกอดนี่ บางคนก็เฮ้เต็มๆโอ้ ปานลงหนองมันสิเฮ้เอาหยัง ก็ผู้ใหญ่บ้านเราบอกแล้วเนาะ จนจังซี่ล่ะครับจนได้อัดคลิปว่าเสียเล่านี่ บ่ต้องไปฟังผู้อื่น อืม ก็สิมา เว้าง่ายๆเฮ็ดมาตั้งโดน มาคืนดีมื้อเดียวโอ้ย เขาก็สิว่าข้อย หมาคักกว่าหยังพุ่นเนาะเป็นฝูงพุ่นเนาะ แต่บ่เป็นหยังดอก แล้วแต่ผู้ใดสิว่าหยังตำหนิหยังก็แล้วแต่ บ่ได้ไปถือสาครับ ว่ามาก็ ว่าโลดมันบ่เจ็บแหม บ่ได้ปวดหยังแล้วครับ เฮาก็แค่ยืนหยัดในคำเว้าเฮาครับ ในความ ที่เฮาเห็นผู้ใหญ่บ้านเราเป็นคนจั่งซั้นนะครับ ผมว่า พ้อเพิ่นหลายเทื่อแล้วครับ ก็เลยรู้ บ่ได้ว่าสิ บ่แม่นอยากให้ครอบครัวเขาร้าวฉานว่าโอ้ยบ่แม่นครับ เรื่องจริงก็ต้องเรื่องจริงครับ เฮาบ่ได้เฮ็ดเองอันนั้นเขาเฮ็ดเอง อืม เฮาก็ต้องยอมรับครับ บ่ดีก็ว่าบ่ดี บ่ดีสิไปตั๋วว่าดีโอ้ย ดีคักหลายไปพ้อผู้ใหม่เขาจะแม่นดีฮักกันหลายโอ้ ไปบอกผู้อื่นนะครับ บอกทางเรือนเจ้าของพุ่นผู้มักนำกันเด้อครับผู้ใดว่าจั่งซั้น อืมนี่แหละครับ ชัดเจน บ่ต้องแปลครับ